รักน้อง สุดจะปราณีสุดจะตรึง เพียงคำเดียวที่ปรารถนา จะฟัง ที่รัก ใจสลาย งานใจ ที่คอยจะฟัง คำนี้คำเดียวที่หวัง จะฟังจากปากใจ <laughs> ผ่านไปเท่าไหร่คะเนี่ย ผ่านมา ห้าสิบเก้านาทีชั่วโมงหกสิบชั่วโมงได้นะคะ ด้วยหัวใจ ไม่เคยจะหยุดพัก เสาะหา เรื่อยมาความรักรัก ขอบคุณนะคะน้องภูเขาเพื่อนแล้วก็น้องภูผาเพื่อนกัน ได้ประจักษ์ คิดถึงนะคะ คิดถึง Around the Clock ได้หลาน หลานภูผา ได้ประจักษ์ แล้วเลยพ้นไป ทำนี้หน่อยนะคะ เตือนเตือนเตือนย้ำย้ำ <laughs> มี สักคน บ้างไหมคน เมื่อเช้าไม่ได้ไลฟ์เพราะว่า ไปธุระแต่เช้าทำธุระแต่เช้า แต่ว่าไลฟ์ครั้งเดียววันนี้ กลางคืนไม่ได้ไลฟ์เลย เพราะว่ามันมืดน่ะบรรยากาศมันไม่ให้ <laughs> นะคะ ขอบคุณนะคะ น้องภูผา น้องภูเขา ขอบคุณทั้งคู่เลยค่ะ ขอบคุณกำลังใจดีๆนะคะ ขอบคุณกำลังใจดีๆพูดแบบ พูดแบบไอ้น้องคนนั้นน่ะ เออคุณน้าคุณน้าไม่อยู่แล้วใครจะให้ความเพลิดเพลินผู้จัดการ <laughs> พูดแบบน้องน้องไอ้นั่นน่ะน้องก็ก็ชื่อแอดน้องแอดชื่อแอด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณยายก็จะพูดแบบ ขอบคุณน้องภูผานะคะ <laughs> พูดแบบ <laughs> ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ คุณนะคะ ขายมาหนึ่งชั่วโมงแล้วขอปิด stream นะคะ ขอบคุณจากใจเลยนะคะ ขอบคุณนะคะ love ๆค่ะ ขอบคุณน้องภูเขาภูผานะคะ ขอบคุณ